สวยคิดถึงแม่ไหมคะฮะจุยจุยดาวคิดถึงแม่ป่ะจุยดาวคิดถึงแม่ป่ะ จุยจุยลูก <laughs> เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินกินข้าวลูก กินข้าวด้วยกันนะจะได้รักกันลูกกินซะลูก กินซะวันนี้แม่มาไวลูกกินซะลูกเอ้ยแม่กลัวฝนตกลูก แม่กลัวฝนตกดูท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดตื้อเลยแม่กลัวพวกหนูไม่ได้กินกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูก กินเลยลูก ดาวกินสิคะน้ำตาลกินลูกเยอะๆลูกกินเยอะๆเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูกอุ้ยดูดูทำไมตัวดำปีอย่างเงี้ยลูกหนูจะเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมหนูจะไม่เป็นหมาสีขาวแล้วใช่ไหมคะหนูจะเป็นหมาสีดำแล้วใช่ไหมคะอ่ะกินข้าวลูก เอามาเอาข้าวมาให้อ่ะ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกอ่ะ นวลกินข้าวเลยค่ะกินเลยกินเลยลูกวันนี้แม่มาเร็วนะเดี๋ยวฝนตกก็ไม่ได้กินนะอ่ะกินซะลูกดูดูจะเล่นกับแม่ดูจิดูจิอ่ะดูทำไมตัวดำปีอย่างนี้เลยดู <laughs> ทำไมตัวดำปีอย่างนี้เลยอะคะเด็กอู่นี่นะกินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะ แม่มีน้ำให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่มาเก็บนะลูกกินให้หมดลูกตัวเล็กตัวน้อยกินข้าวเลยตาลกินข้าวเลยลูกนะแม่วางสี่ถาดแดงกินข้าวเลยลูกพี่วัวกินข้าวแดงน้อย แดงน้อยมากินข้าวแล้ว ไม่รู้ได้ไงว่าแม่มาเนี่ยกินให้หมดนะลูก แม่เอาข้าวไปให้กี้กับพี่ด่างก่อนนะ แดงน้อยกินไปก่อนนะคะ พี่กินข้าวแม่ถือฮะอาจุยอาจุย กี้กินข้าวเลยอ่ะมา กี้มา กินข้าวลูกกี้กินข้าวนะคะ กินเยอะๆแดงแดงแดงมีแล้วอย่าไปแย่งน้องแดง แดง แดงอย่าไปแย่งน้องเมื่อกี้แม่เทให้หนูตั้งสี่ถาดไปกินกับลูกโน่นแดง อย่ามาไล่น้องนะแม่ไม่ชอบนะทำนิสัยอย่างเงี้ย แดง แดงกินน้องกี้กินนะแม่เติมน้ำให้แล้วนะลูกเดี๋ยวหนูไปกินน้ำนะคะ กินซะลูกกินซะแม่ไปแล้วนะลูก กินซะน้องกี้กินเยอะๆลูก กี้กินเยอะๆเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูกคนท้องเนี่ย ผอมมาก ต้องไปยืนเฝ้าน้ำตาลไม่คุมเชิงให้อย่างนี้ ตัวนี้ก็ไม่ให้กินตัวนี้ก็ไม่ให้กิน ผอมกล่องเลยกินเนี่ยกินเลยลูก ขอบใจน้ำตาลถ้าน้ำตาลไม่มายืนให้ด่างเห่านี่ ด่างก็ไม่ให้กี้กิน ใช่ไหมลูก กี้กินไวๆลูกเนี่ยพี่น้ำตาลเขายืนเฝ้าให้ลูก กินข้าวไหมลูกเออจุ้ยเนี่ยกินกับน้องเนี่ยกินกับน้องเออจุ้ย กินกับน้องลูกกินกับน้องมาเอ๊ะกินกับน้องเลยเอ้ยน้องนอนกินกินกับน้องลูกอย่าไล่น้องนะลูก กินกับน้องลูก ตอนนี้ถึงคอกน้องแล้ว เอาน้ำมาเติมให้น้องแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาบ้างเอาอาหารเม็ดมาเพราะว่าเดี๋ยวตอนดึกน้องมาก็เอาข้าว มาให้เด็กๆกินแล้วก็เอาที่โกยขี้มา ซื้อที่โกยขี้มาเพราะว่าไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามจับมันไม่ค่อยถนัดเพราะว่า ขี้น้องติดอยู่สนามหญ้าต้องใช้ที่โกยอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ถึงแล้ว ก็จะมีพี่ๆ6ตัวเขาก็ใจดีอยู่นะแต่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัว ซึ่งคนท้องกับเด็กๆอยู่ด้านในเนี่ยเข้าไปข้างในนี้ค่ะเพื่อนๆเมื่อวานก็ติดแล้วนะแผงโซล่าอยู่เนี่ย แผงโซล่าแล้วก็มีไฟกันยุง2จุด เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งติดสักจุดหนึ่งเข้าไปในคอกน้อง คิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงแม่คนท้องพี่ช้องอาเจอเล็กอาจุยอาจุยอาจุยคิดถึงแม่คิดถึงแม่ ลูก คิดถึงแม่ลูก พี่สองตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้กินก่อนแล้วเดี๋ยวตอนดึกกินข้าวกับพี่มาลูกพี่มาทำกับข้าวอร่อยใช่ไหมคะ ลูกเดี๋ยวแม่เก็บขี้ให้ลูก โอเคโอเคกินเลยลูก พี่สองกินเลยลูก กินด้วยกันลูกตัวเล็กกินลูก คนละถาดลูกเดี๋ยวตอนดึกกินข้าวกับพี่มานะคะ พี่สองกินเลยค่ะ คนท้องกินเลยลูกตัวเล็กกินเลยค่ะ คิดถึงจังเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูก เดี๋ยว กินเลยลูกเดี๋ยวแม่ปูที่นอนให้ นี้แม่เอาผ้าปูนอนมาให้อีกผืนหนึ่ง กินเลยลูกกินเลยตัวเล็กกินเลยค่ะ กินเลยลูก ตอนนี้ก็เก็บขี้ให้น้องเรียบร้อยค่ะ ก็เหลือจัดที่ให้น้องกินอิ่มหรือยังลูก แม่เติมให้หลายรอบละเดี๋ยวตอนดึกกินข้าวพี่ใหม่ลูก ซื้อแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาบังตรงนี้เพราะว่าคนท้องนอนหันหลังตรงนี้ เอาฟิวเจอร์บอร์ดบังไว้ให้ นะ ไฟไล่ยุงติดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดีไหมลูกมีไฟไล่ยุงเย่ ยุงจะได้ไม่กัดนะคะ นี่ อันนี้แพงด้วย800กว่าบาทเลยนะเนี่ยแต่ทำไมตัวนี้ไม่ติดเดี๋ยวต้องดูซิว่าเปิดสวิตช์หรือเปล่า ไฟก็สว่างไป กันยุง นี่พวกลุงป้าก็ได้ช่วย กันยุงได้อ่ะก็โอเคนะลูก นี่พี่มาให้ข้าวน้องทุกคืนนะ วันนี้กินเน็ตกาแล้วนะทุกตัวแล้วนะวันที่1 กรกฎาคมนะ ป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจโรคอะไรสารพัดแล้วนะลูกเนี่ยพี่มาป้อนไก่ให้แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะกินเน็ตกาแล้วนะเงียบเงียบคนท้อง จัดที่นอนให้แล้วนะคะ ผ้าปูอยู่ข้างล่างกันเลื่อน2ผืนโปเกมอนมีตุ๊กตานู่นนี่นั่นนะคะดูอาจุยอาจุยอาจุย อาจุย อาจุยหอมก่อนหอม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  ตัวเล็กไม่หอมกัน
เอาเชือกมาผูกใหม่เลย
เอาดู จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนปีสอง ข้าวอยู่นี่นะเนี่ยพี่มาทำข้าวมาให้กินอุ้ยตั้ง4กะละมังแม่เอา
อืม
เหลือเลยแม่เอาเท
แถมให้ทุก
รวมเลยเนี่ย
แถมให้ทุก
เนี่ยมาเอาน้ำมาเตรียมให้ทุกวันนะลูกเนี่ยมาม่าช้อนในพวกเศษออกให้หมดแล้วเนี่ยเติมน้ำให้เต็มแล้วนะคะ เอ๊ไฟไล่ยุงค่ะ เดี๋ยวแม่เอาตัวหนอนมาเพิ่มให้ลูกกลางคืนหนูนอนตรงนั้นนะแม่มีฟิวเจอร์บอร์ดกันให้แล้วนะคะเป็นโลกส่วนตัวหนูนะคะ ยุยยุยยุย ยุยยุยอะยุยอะยุย อะยุยอะยุยดูเลียขาแม่อะยุยอะยุย เอ้ยบีสองอะยุยได้ที่นอนใหม่ดูเขานอนดูเขานอนมีความสุข บีสองนอนที่นอนเอาหม่อมมาปูที่นอนให้โอ้มีความสุขเล่นกับตุ๊กตานะลูก เดี๋ยวแม่มาหาตุ๊กตามาให้อีกนะคะอะยุยอะยุยเดี๋ยวเอาตัวหนอนมาปูให้อีกลูกเดี๋ยวมาเอาตัวหนอนมาปูให้อีกนะคะ ลูกเอ้ยดูบีสองเขาไปนอนมีความสุขดูเขาชอบนอนมันที่นอนผ้าห่มหมอมาสวัสดให้แล้วเนี่ยจัดที่นอนให้2 รอบ 3 รอบแล้ว <laughs> อาจุยอาจุยอาจุย โอ้เลียเท้าหมอมาลูกตัวเล็กหมอมารู้แล้วว่าลูกรักมา จุยลูก กี่โมงละจะ 2 ทุ่มละ วันนี้หมอมาแวะให้ข้าวพี่น้ำตาลก่อนมานะเนี่ยเดี๋ยวต้องแวะไปหาพี่น้ำตาลอีก เดี๋ยวไปเติมน้ำพี่น้ำตาลอีกรอบนึง วันนี้กินเน็ตกาดแล้วนะ1 กรกฎาเนี่ยกินเน็ตกาดตามน้ำหนักแล้ว ป้องกันพยาธิหัวใจเห็บหมัด ไรเลยอะไรทุกอย่างเลยนะ3 ตัวเลยนะแม่ลูกนะลูกนะ เรียบร้อยแล้วนะลูก ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานะปีสองตัวเล็ก เอ้ยคนท้องเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานะลูก พรุ่งนี้แม่มานะลูกปีสองไอ้จุ๋ยตัวเล็กแม่ไปแล้วนะตัวเล็ก ตัวเล็กแม่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานะลูก พาไปนอนเนี่ยดูปีสองก็นอนที่นอนแม่ปูที่นอนให้แล้วมีโปเกมอนด้วยมีรองเท้ามีน้องไก่ให้กัดเล่นข้าวไปกินต่อให้หมดนะลูก แม่ไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกเนี่ยมีไฟไล่ยุงด้วย โอเค นอนนะลูก พาคุ้มครองลูกแม่ติดฟิวเจอร์บอร์ดให้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดอีกทีหนึ่งเดี๋ยว หาลวดมาติดอีกทีหนึ่ง อะไรนะลูกฝากน้องด้วยนะลูกแม่ฝากน้องด้วยนะคะ แม่ฝากน้องด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะลูกใช่ <laughs> ใช่ค่ะแรงเยอะแม่ไปแล้วลูกฝากน้องด้วยนะลูก แม่ฝากน้องด้วยนะลูกอาจุย คุณตาลูกคุณตา คุณตาเขามาดูวัว คุณตาเขามาดูวัวลูก แม่ฝากน้องด้วยลูกจุยจุย ฝากน้องด้วยนะลูก แม่ฝากน้องด้วยนะคะจุยจุย <laughs> ไปแล้ว ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆแม่ฝากน้องด้วยนะคะลูก แม่ฝากน้องด้วยนะคะจุ๋ยจุ๋ย ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะมีไฟสว่างอยู่ ไล่ยุงเนาะ ก็สปอตไลท์ ไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกตกหาที่หลบฝนกันนะลูกรู้เปล่า รู้เปล่า ฝนตกหาที่หลบฝนนะเมื่อกี้แม่ไปช้อนใบไม้ออกจากกระมังน้ำให้แล้วนะแม่เติมน้ำให้เต็มแล้วนะลูก วันนี้กินอิ่มกันแล้วนะลูก กี่โมงแล้ว 3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวแม่กลับก่อนลูกแม่ไปหาคนท้องมา ไปแล้วนะ นวลแม่ไปแล้วนะลูก <laughs> พระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองเดี๋ยวฝนตกหาที่หลบฝนนะลูกคนสวยเดี๋ยวฝนตกหาที่หลบฝนนะลูก แม่ช้อนใบไม้ออกให้แล้วนะระวังรถด้วยนะลูกอย่าซีซัวกินอะไรนะลูกแม่ไปแล้วลูก ไปแล้วลูกดาวระวังรถด้วยนะลูกไม่วิ่งไล่รถนะคะ พระคุ้มครองนะฝนตกหาที่หลบฝนนะลูกดูดิหญ้าเจ้าชู้ติดเต็มเลยลูก แม่ตึงออกให้อ่ะเดี๋ยวไม่หรอ รักลูกนะ <laughs> รักลูกนะคะอาจุยอาจุย คนสวยระวังรถด้วยนะคะแม่ไปแล้วลูก